เพ่งค่าเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนหยัง
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วค่าแจ้งอิหยังว่ามื้อนี้
ชาว YouTube แฟนเพจ
38,000
FC ทุกท่านครับผม ช่องชูชิเอเทนครับ
บัดนี้ค่าโอนก็ปลากันอีกประมาณ
มื้อนี้พาบัก เลมอนมาติด GPS ครับผม
แต่บ่ทันรู้ดีทางคุณบ่ทันรู้ว่าประกอบการทางคุณมันขาดบ่ซั่นเด้
เดี๋ ยวไปเบิ่งว่า เพิ่นติด GPS บักเลมอนจังไดครับผม
ต้องโอนบ่ทันได้เด้ แต่ว่าสิต่อภาษีไว้จังซี่นะ เราโอนก็ ต้องมีคนไปเป็นประกอบการภาคแต่เขาก็เป็นคน คนหากันเลยแต่มันมันง่ายมันเข้าหาผมก็ ที่แน่ๆนี่ ต้องตีขึ้นนะครับ
มาติด GPS ให้บักเลมอนนะครับ
จักปีล่ะ ปีละ 3,600
เจ้าเลมอน เจ้าเลมอนท้ายลากนะครับ
3 ปียังไม่กับ3 ปีต้องให้เราตีขึ้นเลย แมน
โอ้ย สั่งอยู่ทางใดเนาะ
อยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละครับผมในเมืองนี่แหละ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
มันหันไป เกษตรว่า
วันนี้ติดจะขั้นครับวันนี้
มื้อนี้คันนี้คันเดียวครับน้องนั่นก็จะเป็น service ครับ
โอ้ยสั่งไปทำงานก่อนครับผม
เดี๋ยวเราถ้าโอนนั่นเองท่านได้โอนน่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องชูชิเอเทนครับช่องชูชิแต่ว่ามัก10
เอา
ล้อครับมักรถบรรทุกนะครับ
แบบนี้นะเพิ่นยังขายแต่ YouTube อยู่นี่ มันเป็นบ้านั่นละนี่นี่
ฝากกดติดตามนะครับ
มันบ้า
ช่องชูชิเอเทนนะครับช่องชูชิ
<laughs>
บอกว่ามันหายมันขายให้รถเที่ยวหายน้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามครับกดแชร์สวัสดีครับ